สวัสดีครับผมดรนโมสุขปราณีครับ เช้าวันนี้เราพบกันนะครับ ขณะนี้ผมก็ยังอยู่ในที่พักอยู่ก็เดี๋ยวจะออกไปทำงานไป ประสานงานเพื่อ เผยแพร่ความรู้เผยแพร่ข้อมูล ประเด็นภัยพระพุทธศาสนา เอาละครับเมื่อวานนี้ผมได้ไปดูน้องๆหนูๆที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีหรือย่าโมนั่นเองที่จังหวัดนครราชสีมา น้องๆได้ออกมาชุมนุมเรียกร้อง หาประชาธิปไตยเรียกร้องในการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญ ต่างๆในประเด็นที่เขาพูดกันหลายๆประเด็นมีประเด็นที่น่าเป็นห่วงนะครับก็คือ ประเด็นแรกก็คือประเด็นที่เรื่องของการศึกษาเรื่องของสิทธิที่น้องเขาเรียกร้องกันนะครับอย่างเช่น ประเด็นเรียกร้อง เพศสภาพนะครับเพศสภาพก็คือพูดง่ายๆว่า บุคคลประเภทบุคคลที่สามอะไรประมาณนั้นหรือเรื่อง ทางเพศก็คือพูดง่ายๆก็คือกระเทยหรือเกย์หรือควีนหรือคิงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราอยากจะให้น้องๆได้รับรู้รับทราบว่า ถ้าน้องๆปฏิเสธ เรื่องศาสนาในการที่จะเล่าเรียน ปฏิเสธเรื่องศาสนาในการที่จะรับรู้นะครับปฏิเสธ การสวดมนต์ก่อนเข้าห้องเรียน หรือ ปฏิเสธประวัติศาสตร์ชาติไทยนั้น น้องรู้ไหมครับว่าน้องกำลังจะตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มกระบวนการแบ่งแยกดินแดน ตกเป็น เครื่องมือของกลุ่ม ลัทธิ ทะเลทรายหรือลัทธิกาฝากที่มาแฝงอยู่ในประเทศไทย นับร้อยปีนะครับอย่างที่น้องๆได้พูดนั้น อันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยรวมถึงตัวพี่ๆเองหรือครูบาอาจารย์ก็เป็นห่วงน้องๆนะครับว่าสิ่งที่น้องเรียกร้องมาเนี่ยครับ ในประเทศไทยหรือประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนั้นมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องได้ ถูกต้องตามที่น้องพูดนั้น ตอนนี้ด้วยความเป็นห่วงนะครับขณะนี้สถานการณ์ทางพระพุทธศาสนากำลังถูกทำลาย ประเทศไทยหรือ บรรพบุรุษของไทยเราเนี่ยก็ได้จรรโลงพระพุทธศาสนารวมถึงบูรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์ก็ได้เป็นองค์อุปถัมภกต่อพระพุทธศาสนาได้อยู่คู่กับผืนแผ่นดินไทยมาโดยตลอด นะครับ คนใดที่ไม่มีศาสนาในตัวคนนั้นก็คือเป็นบุคคลที่ไม่มีอะไรยึดเหนี่ยว นะครับ จิตใจให้ทำในคุณงามความดี นะครับกระบวนการที่ไม่มีศาสนาในตัวหรือในกระมวลสันดานนั้นก็คือกลุ่มไอซิสนั่นเองกลุ่มที่ใช้ความรุนแรงนะครับเราไม่อยากให้น้องก้าวล่วงไปแบบนั้น ดังนั้น เรื่องพระศาสนาเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างในกรณีที่น้องๆเรียกร้องในประเภทสภาพของความเป็น ที่ตัวตนเป็นอยู่นั้นเช่นผู้ชายอยากเป็นผู้หญิงจะแต่งตัวหรือจะไว้ผมยาวหรือจะอะไรก็แล้วแหละแล้วแต่ตรงนั้นไม่ไม่ใช่ประเด็น ที่เรื่องจะทำความเสียหายแค่ให้กับสังคมไทยผมเชื่อว่าสังคมไทยยอมรับได้กฎหมายยอมรับได้น้องๆก็เรียกร้องในจุดประเด็นตรงนี้ไปแต่อย่าไปล่วงลึกถึงเรื่องพระศาสนานะครับเราเป็นห่วงจริงๆก็ขอฝากครูบาอาจารย์ ฝากผู้ปกครองเด็กนะครับเรื่องพระศาสนานั้นถ้าลูกหลานท่านเข้าไปอยู่ในกลุ่มม็อบนั้นก็เห็นดีด้วยครับสนับสนุนในการขับไล่ผู้นำที่เป็นเผด็จการขับไล่ผู้นำที่ทำให้เศรษฐกิจบ้านเมืองย่ำแย่ขับไล่ผู้นำที่ ทำให้การศึกษามีผลกระทบแล้วก็สิทธิและการคุกคาม ในส่วนตัวนั้นมีผลกระทบ เราเห็นด้วยในการขับไล่ผู้นำที่เผด็จการนะครับ แม้แต่กลุ่มองค์กรที่ออกมาปกป้องพระพุทธศาสนานั้นก็พร้อมที่จะขับไล่กลุ่มบุคคลที่ใช้เผด็จการในการปกครองในการบริหารนั้นดังนั้น การที่น้องๆออกมาเนี่ยเราเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงอย่างไร เช่นวิชาการเรียนการสอนนะครับถ้าน้องเรียกร้องให้ถอดถอนออกจาก ในตำราเรียนก็คือวิชาพระพุทธศาสนาตอนนี้ก็ถูกถอดถอนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ วิชาการเรียนการสอน ในกระเป๋านักเรียนก็โดนเอาออกตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มาแล้วนะครับ ดังนี้เราจะพยายามเอากลับมาคืนมาสู่กระเป๋าน้องๆคืนเพื่อให้น้องๆมีคุณธรรมมีศีลธรรม นะครับเหมือนดังบิดามารดาของน้องๆหนูๆนะครับได้พร่ำสอนมาและไปเข้าวัดปฏิบัติกันนะครับมีประเทศเดียวในโลกตอนนี้ที่มีผลกระทบต่อ โรคโควิดเอ่อโควิด สิบเก้า น้อยที่สุดนะคือประเทศไทย เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับที่ดูแลปกป้องหรือคุ้มครองคนไทยพุทธไม่ให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นอันดับต้นๆเป็นประเทศที่ประสบผลสำเร็จในการ เฝ้าระวัง นะครับยกตัวอย่างพม่าใกล้ๆนะเมียนมาตอนนี้ คนตายก็เริ่มเยอะขึ้นจากโควิด สิบเก้า อินเดียเนี่ยตายวันหนึ่งหลายหมื่นคนนะครับดังนั้น ให้สังเกตว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศเมืองพุทธนะครับเป็นประเทศเมืองพุทธ แล้วก็รอดพ้นปักเหี่ยวปากกามาโดยตลอดขณะนี้ก็เช่นกันซึ่งมีกลุ่มกระบวนการก่อการร้ายที่คิดจะแบ่งแยกดินแดนโดยเอาศาสนาอื่นมาบังหน้าแล้วก็มาโจมตีศาสนาพุทธอย่างนี้เป็นต้นนะครับขณะนี้มีกำลังมีภาพออกมาในเรื่องของ ว่าจะมีการจับมือกันระหว่างพระสงฆ์กับบุคคลที่นอกศาสนาพุทธนั้นว่าจะเร่งสันติวิธีในการเดินธุดงค์นะครับหลายพันรูปหลายพันคนอย่างนั้นเป็นต้นเราไม่ได้ว่าอะไรท่านอยากเดินเดินไปแต่ คนพุทธตอนนี้ที่หลายองค์กรไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ประชาชนทั่วไปได้ออกมาเรียกร้องให้ยกเลิกพรบที่เป็นอุปสรรค ต่อพระพุทธศาสนาท่านจะเดินก็เดินไปแต่เราจะทำวิธีการคือยกเลิกพรบที่เป็นอุปสรรคต่อพระพุทธศาสนาในสังคมไทยพุทธเราและจะประกาศให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติและเป็นศาสนาประจำจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศเหมือนดังที่มีกลุ่มองค์กรออกมาปกป้องพระพุทธศาสนากำลังเดินอยู่ทุกวันนี้ ดังนั้นเราจะต้องมาเฝ้าดูเฝ้าระวังน้องๆอย่าให้น้องๆนักศึกษานักเรียนเนี่ยตกเป็นเครื่องมือของเขานะครับ ผมอยากให้หนูๆน้องๆเนี่ยพุ่งเป้าประเด็นไปที่ ประเด็นสำคัญหลักคือ นายกรัฐมนตรีหรือผู้บริหารประเทศที่น้องๆว่าไม่ถูกต้องเนี่ย ให้เขาลาออกไปนะหรือไม่ก็ยุบสภาหรือมีการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญต่างๆนานาก็ว่ากันไปดังนั้นขอฝากเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องสำคัญมาก เป็นห่วงที่น้องออกมาประกาศตนว่า ผมเป็นคนไม่มีศาสนาอะไรอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วเมื่อวานในส่วนตัวผมก็ได้พูดคุยกับน้องเขานะครับว่าถ้าน้องไม่มีศาสนาในหัวใจน้องเก็บไว้ในใจน้องนะครับแต่ส่วนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นในภาพรวมสังคมไทยพุทธเนี่ยคนเขานับถือศาสนาพุทธเป็นเสียส่วนใหญ่ นะครับเราจะต้อง เคารพสิทธิซึ่งกันและกันดังที่น้องๆกำลังเรียกร้องสิทธิในการคุกคามนะครับเราเห็นด้วย เรามีมติแล้วก็มีความเห็นตรงกับน้องๆว่าต้องยุบสภานายกรัฐมนตรีต้องลาออกเพราะในเหตุผลของกลุ่มผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของพระศาสนานั้นพระศาสนาถูกทอดทิ้งถูกทำลายนะครับกำลังถูกบิดเบือนนะครับกำลังมีการ หลายมิติหลายเรื่องหลายด้านนะต้องมีโอกาสได้นั่งพูดคุยกันนะครับแต่ผม และผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนหลายท่านจะไปก้าวก่ายเวทีน้องๆมันก็ไม่เหมาะสมก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเด็กไปผู้ใหญ่ก็ควรเฝ้าระวังก็ขอฝากครูบาอาจารย์ที่ไปเฝ้าดูรวมถึงผู้ปกครองนะครับช่วยเฝ้าดูติติงนะครับแล้วก็บอกน้องเขาว่าประเด็นนี้ควรพูดประเด็นนี้ไม่ควรพูดประเด็นนี้ คือพูดยังไงพูดง่ายๆว่าถ้าจะสู้กับรัฐบาลปัจจุบันเผด็จการเนี่ยต้องใช้สติและปัญญารู้หลบเป็นหลีกนะครับอย่าไปชน ดุนๆเลยอย่าไปชนตรงๆเลยนะครับใช้สติและปัญญาผมเป็นห่วง ก็ขอฝาก พ่อแม่พี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนทั้งประเทศช่วยดูแลและ อย่าให้น้องๆเนี่ยหลงผิดและอย่าให้ตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มกาฝากกลุ่มลัทธิกาฝากหรือ กระบวนการโจรก่อการร้ายตอนนี้ได้เอาลูกหลานหรือคนรุ่นใหม่ของเขาเนี่ยแทรกเข้ามาปนกับน้องๆนักเรียนนักศึกษาไทยพุทธเราครับก็ไม่อยากให้เราตกเป็นเครื่องมือของใคร นะครับ ตอนนี้เป็นยุคของโซเชียลเข้าใจอยู่นะฮะก็ผู้ใหญ่หลายท่านก็เข้าใจผู้ใหญ่หลายท่านก็ยังไม่เข้าใจดังนั้นเราจะต้องมาเฝ้าดูเฝ้าระวังสถานการณ์ลึกๆแล้วเนี่ย ประเทศไทยเราถ้าขาดเรื่องศาสนาสถาบันเราก็อยู่ไม่ได้สถาบันชาติก็อยู่ไม่ได้ประชาชนก็จะมีปัญหาก็จะตกเป็นบุคคล ชั้นสองชั้นสามต่อไปหรือถ้าเราปล่อยให้ ลัทธิอื่นหรือศาสนาอื่นซึ่งเขาเอาศาสนานั้นมาเป็นกฎหมายปกครองประเทศนะครับยกตัวอย่างถ้าน้องๆในประเทศ ไหนก็ตามหรือในประเทศไทยเราโชคดีนะที่น้องเป็นกระเทยขออนุญาตพูดตรงๆนะเป็นกระเทยหรือเป็นเพศสภาพเนี่ย หรือเป็นทอมเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ทางทางเพศสภาพเนี่ย ถ้าเป็นตะวันออกกลางนะครับถ้าเขาเอากฎหมายนั้นมาใช้กับประเทศไทยตอนนี้ก็เริ่มแล้วเขาแทรกซึมเข้ามาโดยการออกพรบต่างๆนานาแต่ถ้าถ้าเขาคุมอำนาจได้หมดนะครับ คนพวกนี้โหดร้ายกับกระเทยนะครับฆ่าทิ้งทันทีนะครับน้องระวังอย่าหลงกลเป็นตกเป็นเครื่องมือเขา นะครับประเทศไทยอิสระที่สุดแล้วน้องจะเป็นอะไรก็ได้สิ่งที่น้องเรียกร้องว่าไปโรงเรียน ผู้ชายที่มีจิตใจเป็นผู้หญิงอยากแต่งตัวเป็นอย่างนั้นก็ได้นะผมว่าไม่น่ามีปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็น่าจะเข้าใจ สภาพของน้องนักเรียนนักศึกษาหรือคนรุ่นใหม่ที่เป็นอย่างนี้เหมือนประเทศที่เจริญแล้วเขาก็ยังมีการแต่งงานกันได้ผมก็เห็นด้วยฮะตรงนี้เห็นด้วยผู้ชายผู้ชายแต่งงานกันได้ผู้หญิงผู้หญิงแต่งงานกันได้ก็เป็นเรื่องของสิทธิและเสรีภาพนะครับเราเป็นประเทศไทยซึ่งอ้างว่าเป็นประชาธิปไตยเราก็ปล่อยเขานะตรงนี้ก็เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเป็นห่วงไม่อยากให้น้องนักเรียนนักศึกษาหรือคนรุ่นใหม่ที่กำลังออกมาเรียกร้องนั้น ตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มโจรก่อการร้ายที่ตอนนี้กำลังคิดจะเปลี่ยนประเทศไทยนะครับก็คือ พยายามล้มพระพุทธศาสนาแล้วเปลี่ยนดินแดนไทยให้เป็นดินแดนดารุสลามนั่นเองนะครับซึ่งเขาประกาศตนว่าประเทศไทยพระเจ้าของเขาเป็นคนตั้งมานะครับดังนั้นเราอยากจะให้ศึกษาประวัติศาสตร์ให้ดีว่าที่มาที่ไปก่อนที่จะมีชื่อคำว่าประเทศสยามหรือประเทศไทยเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจาก กระบวนการหรือกลุ่มองค์กรใดหรือเกิดจากบรรพบุรุษของ ไทยเราอย่างไรนะครับชาติพันธุ์เป็นมาอย่างไรรวมชาติได้อย่างไรนะครับพ่อแม่พี่น้องเราต้องตระหนักตรงนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าชาติตะวันออกกลางนั้นก็คือ ถ้ากฎหมายเขาเอากฎหมายศาสนามาเป็นกฎหมายบ้านเมือง แล้วกฎหมายทางศาสนาเขากับธรรมวินัยของเราหรือศีลธรรมของเราพระพุทธศาสนามันต่างกันโดยสิ้นเชิงครับหน้ามือกับหลังมือนะครับเขาใช้ความรุนแรงแต่พระพุทธศาสนาใช้ความนอบน้อมละเอียดอ่อนนะละมุมละม่อม ด้วยปัญหาพิสูจน์ได้ วิทยาศาสตร์นะครับยังยอมรับนะครับพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาทุกคำสอนนั้นสามารถพิสูจน์ได้ มีเหตุและผล อันนี้เป็นเรื่องจริงดังเช่นยกตัวอย่างพระพุทธเจ้าได้พระศาสดาของไทยเราหรือพระพุทธเจ้าเนี่ย ถามว่าเรื่องของจิตวิญญาณมีจริงไหมมีจริง นะครับแต่นะครับพระพุทธองค์เนี่ยไม่ ทรง บัญญัติให้พระสงฆ์หรือพระสาวกนำมาอวดอุตริอวดอ้างอันเนื่องจากว่าสิ่งไหนถ้าไม่มีหลักฐาน ไม่สามารถเอามาอ้างอิงนะครับเนื่องจากว่า มันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับแต่สิ่งไหนที่มีหลักฐาน ด้วยคำสอนของพระศาสดา ยกตัวอย่างเช่นอริยสัจนั่นก็คือความจริง หรือมัชฌิมาปฏิปทาเรื่องของสายกลางนั่นก็คือความจริงเหตุและผลเกิดและดับนี่เป็นเรื่องจริงนะครับที่ทุกคนต้องมีเกิดแล้วก็ต้องมีดับซึ่ง เป็นอันที่หนีไม่พ้นนะครับในเรื่องของ เกิดและดับและทำยังไงจะให้ดับทุกข์เมื่อมีทุกข์นะครับโดยมีคำสอนทุกอย่างพิสูจน์ได้ด้วยตรรกะของวิทยาศาสตร์นะครับแต่สิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของ พิสูจน์ไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของ พูดผีปีศาจนะครับอาจจะมีจริงนะครับจิตวิทยามีจริงแต่ไม่สามารถออกมาเป็นตรรกะเชิงวิทยาศาสตร์ได้พระองค์ก็ไม่บัญญัติลงไปใน ในคำสอนนะครับดังนั้นเราจะต้องมาเฝ้าดูเฝ้าระวังกันว่า เด็กๆน้องๆที่ออกมาเรียกร้องหาประชาธิปไตยเรียกร้องแก้ไขรัฐธรรมนูญเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพการคุกคามนะครับปิดกั้นการคุกคามต่างๆนะครับเรียกร้องในเรื่องต่างๆเราเห็นด้วยนะครับแต่ผมขอร้องนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ขอร้องหนูๆน้องๆว่า อย่าพาดพิงในเรื่องของพระศาสนาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับและทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องต้องการก็จะได้และเราก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับผมดรนโมสุปราณีครับ